สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้เพิ่งกลับมาจากร้านนะจ๊ะกลับมาจากร้านเนาะวิ่งหน่อย มา แกะกล่องจ้ะ สั่งผลไม้มามาเมืองจ้ะว่าอันสั่งอหย่างมาเนาะ Hvad laver du? Hov, pas på. Pas på. Ja. เงาะจ้ะ เงาะ สั่งเงาะมา1 กิโล กับอันนี้ กระท้อนจ้ะ มากระท้อน
Jeg skal stå på dans.
คือมันซ้ำเลย จ้ะอันนี้นั่น3 หน่วย2 โลเนาะ3 หน่วย2 โล200โคนจ้ะ200โคนเงินบาทเท่ากับ1,000 บาท จ้ะในกล่องมีแค่นี้ล่ะ มีกระท้อน3 หน่วยแล้วก็ เงาะ2 โล
Trampolin. Trampolin.
มีอย่างหลายจ้ะไอ้เงาะนี่โลละ160โคนจ้ะ160 160 160คูณหาเป็นอะไร100กะ500 5 30ประมาณ800จ้ะ <laughs> ประมาณ800 บาท เนี่ยจ้ะมีแค่นี้ละโดนๆสั่งกินเทียเนาะแพงอยู่ แต่ว่ากระท้อนบ่ค่อย คือบ่งามเลยอ่ะ เป็นซ้ำๆ เนี่ยจ้ะ ก็จะปอกมึง เงาะสั่งมาให้ฝรั่งหน่อยจ้ะบ่รู้ว่าสิกินบ่ ลองสั่งมาให้กินมึงเนาะ เงาะก็โอเคอยู่จ้ะมันก็มา ทางไกลเนาะเพราะว่า กระท้อนบ่ค่อยสวยปานใด เอ้ยเอ้ยเอ้ยซะ แล้วอ่ะดู แล้วอ่ะดูเด้อ เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวน้อย มื้อนี้ มื้ออื่นวันหยุดจ้ะพอเลยบ่ได้เอานอน เลยได้เห็นแม่ ปกติแม่กลับมาจากร้านบ่ได้เห็นกันดอก นอนแล้ว ไปแล้วเหรอลูก ไปแล้วเหรอลูก เสียงหลัง จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> บ่มีคลิปลงมาทักทายทุกคนซื่อๆจ้า ขายของกะพอได้ขายอยู่จ้ะแต่ว่าก็เพิ่งขายใหม่เนาะก็บ่ถือกับว่าดีจ้ะ บ่ถือกับว่าดี เพราะว่าอาหารไทยก็ยังพันลงจ้ะมีแต่เบอร์เกอร์ก็ไปเป็นไส้กรอกเป็นฮอทดอกเนาะ อาหารไทยยังพันลงเลยจ้ะ รอต่อไป คลิปนี้ก็ไม่ยังหลายก็ขอตัวก่อนจ้า สวัสดีจ้า